ควงคู่เข้าประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคู่รักหมื่นล้านนะคะ นักแสดงหนุ่มนิวชัยพลและเมษากิตติมานั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นทั้งคู่ออกไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยกัน นับถอยหลังวันแต่งงานนั่นก็คือฤกษ์ดีวันที่ 18 ตุลาคมค่ะ ต้องบอกเลยว่าสมฐานะของฝ่ายหญิงมากๆนะคะเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นทายาทหมื่นล้าน หนุ่มนิวก็นะคะจัดเครื่องเพชรสินสอด รวมถึงแหวนเพชรเม็ดงามค่ะ มอบให้กับฝ่ายหญิงเป็นของมั่นหมายนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าแหวนเพชรเนี่ยสะดุดตาคนมากๆ เพราะว่าเหมือนริงป๊อปค่ะคุณผู้ชม มันใหญ่มากๆ เพชรน้ำงาม 12 กะรัตด้วยกัน รวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ จัดเต็มเลยค่ะทีมนี้ทีมน้องฉัตรนั่นเองนะคะ มาเนรมิตเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างสวยงามสำหรับชุดนะคะก็เป็นชุดสีขาวในพิธีหมั้นเป็นชุดของวนัทกูตู ราคากว่าครึ่งล้านเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับงานนี้เห็นไหมคะที่นิ้วของฝ่ายหญิง เม็ดงามมากๆเลยค่ะเพชรทั้งคู่ก็หลังจบงานก็ออกมานะคะอัพสตอรี่ด้วยกัน ส่วนเรื่องการมีทายาทนะคะ ทั้งคู่ก็วางแพลนเอาไว้ไม่ 2 คนก็ 4 คนค่ะสำหรับสถานที่ฮันนีมูนเนี่ยทั้งสองคนก็ตกลงกันแล้วว่าจะเลือกในที่ที่เจ้าสาวชอบนั่นเองค่ะ โอ้โห เห็นเพชรเห็นสินสอดแล้ว ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ขอให้รักกันนานๆเลยจ้า